สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะจากศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาตอบคำถามที่กิ๊กเนี่ยมักจะได้รับเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะว่าถ้าเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องผ่าตัดเพียงอย่างเดียวทำการรักษาอย่างอื่นด้วยได้ไหมนะคะสำหรับโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะก็ถ้าท่านใดเนี่ยเพิ่งได้รับวินิจฉัยว่าเป็นหรือว่าเป็นมาสักพักแล้วแต่อาการเนี่ยไม่รุนแรงนะคะและไม่มีข้อบ่งชี้ที่ว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเท่านั้นเนี่ยยังมีการรักษาทางเลือกอย่างอื่นอีกนะคะที่จะทำให้อาการท่านบรรเทาลงได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดโดยปกติเนี่ยแพทย์ก็มักจะแนะนำนะคะให้ท่านทำกายภาพบำบัดเพื่อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อรอบๆกระดูกสันหลังนะคะร่วมกับการรับประทานยาหลีกเลี่ยงนะคะกิจวัตรประจำวันหรือท่าทางที่ทำแล้วกระตุ้นให้มีอาการเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้นแล้วหลังจากทำการรักษาด้วยกายภาพบำบัดนะคะหลีกเลี่ยงกิจกรรมไปแล้วเนี่ยแพทย์ก็อาจจะนัดท่านกลับไปประเมินดูอาการซ้ำนะคะว่าหลังจากรักษาไปแล้วประมาณสองหรือสี่สัปดาห์เนี่ยอาการมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าเกิดว่าดีขึ้นก็แปลว่าท่านอาจจะยังไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะคะที่เพิ่งได้รับวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมหรือว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังเสื่อมอยู่แต่อาการยังไม่รุนแรงมากนะคะหรือว่ายังไม่อยากเข้ารับการผ่าตัดลองปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือนักกายภาพบำบัดดูได้นะคะว่าสำหรับอาการของท่านเนี่ยสามารถที่จะรักษาอย่างอื่นได้ทำกายภาพบำบัดได้โดยที่ยังไม่ต้องผ่าตัดได้หรือเปล่านะคะติดต่อสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมนะคะที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดหรือที่ Facebook ของคลินิกนะคะหรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะสวัสดีค่ะ